วันที่ 20 กันยายน 2567 โรงเรียนบ้านเข็กน้อย จัดกิจกรรมตลาดนัดลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้สู่อาชีพ โดยมีนางสาวขนิษฐา พงษ์เกษตรกรรม ผู้อำนวยการสถานศึกษาประธานในพิธี นางสาวอิสรีย์ หอมสิงห์ทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษากล่าวรายงาน กลุ่มงานบริหารงานวิชาการได้ขับเคลื่อนนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้สู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยได้จัดให้ผู้เรียนได้นำเสนอผลงานและทักษะทางอาชีพ ในรูปแบบตลาดนัดลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้สู่อาชีพขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองมากขึ้น ได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพ ให้คิดเป็น ทำเป็น มีเหตุผล สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข
นะคะ ทุกร้านค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ตอนนี้ป.1เงินในกระเป๋าไม่ต่ำกว่า 200 ต่อคนค่ะนะคะครูพรเทพวันนี้ร้านครูพรเทพเป็นร้านอะไรคะ
ขายไส้กรอกรมควันค่ะเพราะว่ามีความอร่อยที่สุดกว่าร้านใครในนี้เลย
เพราะว่าไม่ได้ปรุงอะไรทั้งสิ้นนะคะ ซื้อสำเร็จมาแล้วก็บีบซอสใส่เลย
ที่ดีเยอะนี่ เป็นไงหวาน อะไรไก่อะไรนะ
ข้าวเหนียวไก่ทอด
ขายน้ำแข็งใสค่ะ
ปลาหมึกย่างน้ำจิ้มแซ่บ ครับ
ไม้ละเท่าไหร่ครับ
ไม้ละ5 บาท
โอ้สองไม้
สองไม้20
ไข่อะไรครับคุณครู
ไข่เกี๊ยวทอดค่ะ เกี๊ยวเขย่าค่ะ อร่อยค่ะ
มีน้ำโอเลี้ยงแสนอร่อย แล้วก็มีโอยัว มีหวานเย็น
แล้วโอเลี้ยงกับโอยัวต่างกันยังไงคะ
ต่างกันที่มันค่ะ
ร้านนี้เขาบอกว่าใครซื้อแล้วสวยนะคะ แล้วก็เหลือแค่3 อันคุณลุงก็เลยเสียสละให้เด็กซื้อละ
สุดยอด เอ๊ะเค้กน้อย ตอนบ่ายเรียนเหมือนเดิม
ก็มีฉายา
อร่อยค่ะ
อร่อยนะ
อร่อยมาก
เอามากอร่อยแล้วทำหน้าอร่อย อร่อยมากดูดไหมดูด